ใส่เกียร์ใบ
สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนพ่อครับกันคือเก่าพี่น้องกับบ่าวหมี บรรยากาศอยู่เทียงไห้เทียงนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แดดแดดท้องฟ้าโล่ง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งอำมาลากากีเอาเพิ่นเฮ็ดหยังกิน กับข้าวเที่ยงมื้อนี้หลานทางก็มาแต่โรงเรียน กำลังเฮ็ดหยังเจ้
สวัสดีพี่น้องวัสกุสุคนจ้าผมฟังว่าปรากากีราชนีแห่งหมู่บ้านผีปอบมันได้เป็นผีปอบแน่นอนจ้า คุดหัวกันแล้ว
เอาคือบ่แต่งหน้าเจ้ หลายคนก็สิถามมาว่าเอ้า
ผมมีเวลา
ได้เครื่องอันสำอางเยอะแยะคือบ่แต่งว่ะ
แต่งอยู่จ้า ถ้ามีเวลาก็แต่งแล้วแต่อารมณ์นะพี่เขาพี่ออกองค์องค์โล่งก็แต่ง
เจ้ เอา
องค์บโล่งก็บ่แต่งจ้า
ที่แน่คือนางเฮ็ดเวียก ขุดลักหัวนางหรือบ่แต่งเพราะมันอยู่
แม่น แต่งหน้ามาบ่คะผ้าเรือแดดกระแดดเหลือมากมากบ่คะ ที่คุณตามาแต่คุณหัวบ่
เอา
แกงน้ำไม้จ้าพี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุคนแซ่บแท้แน่นอนจ้าแซ่บเย็นในโลกของสวรรค์กึกพลจ้า
นางกำลังสิแกงหน่อไม้พี่น้องหังกัดตำข้าวเบื่อ
นี่ไง แต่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 แทน
อันนี้เป็นมักบัวผักกะแยง เอาอีหยังเจ
มันดุ
มันฮ้อนนี่เจ นางสิแกงหน่อไม้ กินเพลนพี่น้อง
ยาย ไปยินน้ำก็มันขม
หน่อไม้หยังเจนี่
น้ำมันไปบ้าน
เอา
ข่อยยังว่ามัน
หน่อไม้เจเนี่ยน้องสามันอยากออกหรอบ่
แกงแค่หมักบวบพี่น้อง แกงแค่หมักบวบ หมักบวบแทนครัวนี่แหละ ผักกระแยงหอมผักกระแยงผู้ใดนะแกงหน่อไม้ กินหอมว่ามาจนได้
บรรยากาศอยู่ในครัวพี่น้องครัวบ้านนอก อันที่ทางด้านหลังนางมีแต่ถังถังน่ะคือ มีแต่ถังปลาแดก
ทำไปได้
อันนี้ก็แม่นเบิร์ดที่ถังปลาแดก
นี่ละจ้าบริเล่มบริรวยละจ้าก็อยู่ให้อยู่ในเทียงให้เทียงหน้าจังสี่ละจังอย่างที่เห็นละจ้า เทียงหน้าน้อยนะใจละก็เทียงหน้าน้อยอายนะใจเทียงหน้าน้อยละพี่ไผ่มาทำดังตลดสตรัมมา
จะได้กินง่ายอยู่บ่เนาะเบิ่ง อ่ะอ่ะอ่ะนี่แกงนิ้ว
โอ้ยเจ๊ เอลีสิกล้ากินอยู่บ่แกงหน่อไม้นะ
มันขมนี่
บ่แม่นดอกน้ำลายมันสิกระเด็นเต็ม
อ่ะคือบ่น้ำใส่
อ่ะอะไรแล้วแล้วอืม เออ
แกงหน่อไม้พี่น้อง
ลองลองแห้งนะเฮ้ย
หูบ่ใส่น้ำยังจะน้ำฝนนะจ๊ะ น้ำฝนในโอ่งแหละ
จะปากดังได้อันนั้นจะออก
นางแกงหน่อไม้สู้กินพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปพาไปเบิ่งด้านหลังว่า ว่าผู้ใดมาแน่เนาะมื้อนี้ ใส่หยังเจ้
ใส่แป้งนัว
ผงนัวหลายคนหลายคนก็บอกโอ้ยอย่าใส่หลายหลาย
ตอนแกงก็ใส่อีก จ้ะ กระดูกที่ได้ร่อนออกบ่ <laughs> เนี่ยกระดูกร่อนข้าวเบื่อจ้าข้าวเบื่อ
อันนี้ใส่ข้าวเบื่อ เทงเหรอเจ๊
จ้าได้เวลาแก่แล้วนะจ้า
ทางปลาแดกนางพี่น้อง
จะมีไอโอดีนนะมาจ้านี่จ้าหลายๆโต
ทั้งไอโอดีนทั้งโปรตีนเจ๊
จ้า มีจะได้
อย่างเจ๊ เอา กำลังสิแกงพี่น้องหม้อเดือด
ใส่บักบวบลงไปก่อน บักบวบบ้านห้านะจ๊ะ ปลอดสารเคมี
ปลูกเองพี่น้องในสวนเต็มอยู่หมดบวบ
โอ้ยเกาะหลอนอยู่เดียวนะ
มันเถ่ากินน้ำบ่ทัน
แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปพี่น้อง สูตรอมรากากีนะจ๊ะแซ่บแน่นอนสูตรมาจากสามโลก
สิกล้ากินบ่น้อ ผู้ใดอยากสูตรเอ่ออำลากากีกับมาเด้อ หลายคนหลายคนที่ว่าอยากมาเที่ยวหาอำลากากี
โดยแซ่บแท้แน่นอนพี่น้องคนหลายคนแก่งซุ้มตอนเที่ยงจ้าตอนเที่ยงนะจ๊ะ
สิแก ใส่กระเบือหลายๆพี่น้องแกงสูตรลาวๆน้ำข้นๆ
อุ้ยนอนนอน นอนแตกโคบโคบ
เอาบ่ได้ใส่ในกล่องว่า
ใส่อยู่บ่ตักผักลง
อืม ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ถ้าแกงน้ำใบบ่มีปลาแดกกับผงนัวนี่คือ
จบค่ะ
กินบ่ได้เลยจบ พอหลักๆคือปลาแดกกับผงนัว เครื่องปรุงของอาหารลาวมันก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
หลักๆก็คือมีมีปลาแดก กับผงชูรสแค่นั้น บ่ได้ใส่ซอสใส่หยัง
บ่เห็นมัวไปแล้วหลอกล่อนอยู่เพื่อนนะเฮ้ย
ผักอีตู้ก็บ่ใส่จ้าใบแมงลักนะบ่ใส่
อืมอันนั้นมันแกงไทยแล้ว
แกงมันเฮาต้องผักกระแยงพี่น้อง
ครับ แกงบ้านเฮาใส่ข้าวเบื่อหลายๆน้ำข้นๆนะนะ ใส่ยะนางหลาย
แล้วก็ใส่หนอนลงไปจ้า
ๆเอามาสั่งว่าแท้ ผักกระแยงช่วงนี้มันก็เป็นดอกอะไร
งามดอกมันพี่น้องอ่ะจอดอกมันหน่อยสิ
อันนี้ลากอันนี้ให้หน้าน่ะเต็มให้หน้าพี่น้อง
แม่นหลายผดหลายโพ
งามเต็มให้หน้าตอนนี้สีม่วงเต็มเนี่ย
หอมย่างผ่านก็หอมพี่น้องเลย นี่ย่างผ่านไปหอมดอกมันหอม
ขวดนะ
อืม
ขวดสิมาให้เอาน้ำนะ
หอมผักกระแยงผู้ใดให้น้องแกงหน่อไม้
โอ้ย กระใจเลย
ลงผ้า
ผู้ ผู้ใดพัง ก็คือแบบร้อนเลยพี่น้อง
ลงผ้ามีของตัวเองนั่นไหน
เอามื้อนี้วันพระได <laughs> เจ้
แม่นบ่
เออ
โอ้ยเฉพาะฉันว่าเมื่อเมื่อวานคือเห็นคุณแม่ปะ สงสัยเพิ่นไปจำชินเลย
อืม
ป่านนี้ยังออกมาหรอบ่
ออกมาแล้วแล้ว
แกงหน่อไม้พี่น้องใส่หมักบัว
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องมาเดินมาถ่ายกินน้ำกันตอนเที่ยงซุ่มรุม
เดี๋ยว
ซุ่มนะแกงทำไมต้องซุ่มกันพี่น้องมันถึงสิแซ่บ
กินหลายๆคนเนาะ
ง่ายกันกินตีกันกินนะแซ่บ
เห็นว่าเทียงหลังน้อยๆนี่คนนี่บ่ได้ขาดพี่น้องแต่ละมื้อนี่เต็มซ้ำกับอัน เอาบุญเอาโลด
ยามมีแนวกินนะพี่น้อง
เอา
ยามมีเวียกก็ไม่ได้เห็นจักคนจ้ะ
มาสร้างว่าเจ้ แต่ทางนี้ก็สิ จักมักหุ่งต่อพี่น้องสิตำมักหุ่งกินกับข้าวปุ้น
โอ้ยจะโมงเหลือจ่อยอย่าไป
อันเด้นะไอ้ดีนะขอเงินซื้อขนมแนว
เอามาสร้างว่าเจ้
แห่กับมีกับแห่กับมีคอมเมนต์หนึ่ง
อันนี้คือคนถ่ากินพี่น้อง กินข้าวก็ยังเมย
สบายดีป้าลุง
กินข้าวดีดอกตีแกงหน่อไม้เมื่อท่านแล้วพี่น้องทางนี้นั่งรอกิน
สบายดีพี่น้อง นั่งชากินพี่น้องหักได้กินบ่อื่นกับพี่น้องน้ำสมน้ำหวานมีเพียบ
เจแหล่ เอาผู้ใดเลี้ยง
อันนี้บ่าวไฟเลี้ยงโอบามีเป็นคนเลี้ยงกับบ่าวบอย
อันนางอันปากแดงมันมาทางไหนมันนี่คือลงทีบมอดพี่
รถท่าพี่น้าสบายดี
มาประเทศขี่รถแรงแย่งแรงแย่งมาพันเอาคือนางเพิ่นสอดฮอดพี่ บ่ผู้ใดเท
นางมีค่ะเออ
คุณแม่โทรหาบ่จังว่ามานะ
แม่โทรค่ะ
เอา
รีบมา
แต่คือรีบมา
ครับมึงได้โทรมา
คุณพี่น้อง
อ้าวแม่ค้าด่าเราทำไม
อันนี้คือนั่งถ่าแกงหน่อไม้ นางกำลังแกงหน่อไม้ แกงแล้วเหรอบ่เจ๊
กำลังพี่น้องกำลังกำลังกดกำลังเดือดนะจ๊ะ
กำลังใส่ปลาแดกอยู่ถ้าแกงหน่อไม้ บ่พอปลาแดกนี่คือบ่แซ่บต้องใส่ปลาแดกหลายๆให้มันนัวปลาแดก เนาะ
สูตรอเมริกากีก็ต้อง ตายไปแล้วมันเน่าแน่นอนจ้ะ
เอา
บ่ได้ใส่ใส่ยา พี่น้องยั่วๆโอ้ยแซ่บ
หน่อไม้สดเด้อพี่น้องบ่แม่นหน่อไม้อันดอกไปหามาจากเกาะ แกงใส่หมักบวบน้อย
กระแยงลงไป
ใส่ผักกระแยงลงไปพี่น้อง
อืม
แซ่บแน่นอน
ซิมก่อน
แล้วคุณกินแกงน้ำไม่แล้วแล้วจ้ะ
แทนแทนแทน
คนดูเจ้ แกงหน่อไม้ยั่วๆพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพูด
หูบอกเคล็ดลับของนางคือใส่บ่วงลงไปให้มันเป็นอย่าง
เอา
ให้มันจืดไว้พี่น้อง
สั่ง มันแม่นพี่เจ
ทิมบ่วงลงไปคือจะให้มันจืดไว้ก็คือกั้นใจได้กั้นใจทิมลงเคล็ดลับนะ
ป้าตัวเคล็ดลับของนาง
หาตรงหอนมาแตกสายตัว
สูตรมันแต่สมัยโบราณบ่เจ
จ้าแม่นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอก
ถ้าเห็นบ่โอ้ยบ่เอากันเนาะ
แซ่บยันสามโลก
เออลูกคนเป็นวัด
หอมบ่พี่น้องหอมผักกะแยง
วันหอน
หอมมักบวบอ่อน
น่าใช่เบิดแล้ว
หลายคนหลายคนก็เออ
แล้วเอาไว้
เห็นแล้วอยาก อันนี้แหละอาหารหลักของบ้านเฮาแกงหน่อไม้ก็ตำบักหุ่งแต่ละมื้อ
บ่ง ใส่งานไปนาเลย
แม่
ไปในห้อง
สุกเรียบร้อยพี่น้อง
เดือนนี้ได้ใส่ยัง เดือนเพ่งนี้
อืม เป็นตาแซ่บบ่
เดี๋ยวบอกหน้าเจ้านะเชิญ
มันจางที่เจ้
เดือนยามใดบ่ไปจะเชื่อ
ไป
เสียไปเห็นยังเนาะเชิญไปเด้อ
เอาเพิ่มผงนัวอีกดิเจ้
พอกับโบเห็นเลยเดี๋ยวนี้นะ
ใส่สามรอบเลยพี่น้อง
ละหาโคกละหาโคกนี่นะบ่ไปจะเชื่อ
จักบ่จื้อดอกไฟใจครับจับพ่วมบ่ทันได้
ไปเลย
แกงหน่อไม้
โอ้ยหอมแท้แน่นอนอะไรเหรอ
กูมือนี่ขนาดไปนะทางผ่านแล้วละหาโคกอะไร ผู้ใดเงินบ่ซื่อๆนี่
หอมทำไมหอมมันปะกะแยง
ไปปีแล้วในแสงเดือนอ้าวเขาอย่าละหาโคก คุณมันพ้นอะไรโคกบ้านจอย
ทางด้านหลังก็เจ้าก็รอกินเต็มอยู่
ข้ากันนา
หอมผักกะแยง
วงมันน่ะเดินนั่นคนนั่นเต็ม
ผู้ใดนอกแกงหน่อไม้
แกงเสลาหม้อนะบ่เหลือพี่น้อง กินหลายคนนะมันแซ่บอยู่แล้ว
บอกชื่อลืมไปกันนึง
แกงหน่อไม้ยั่วๆพี่น้อง นานๆทีที่ได้ถ่ายลง
ขอไปขึ้นที่สอง
มาเด้อจ้ามากินน้ำมันมะระกากีจ้า
บุญเฮเลย
รับรองแซ่บแท้แน่นอนจ้า ไม่ต้องสีดพรมรีนแท้ๆ
ได้ค่ะ
กุลาโคกมันไปมือ
บรรยากาศอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้องอากาศเย็นเย็นลม ลมแห้งอื้ออื้ออยู่
ก็ปิดไว้นะได้แล้ว
ฮะ ลมแห้ง
เรียงเขาก็ปิดแล้ว
ตัวนะครับ อืมนั่นแหละ ตีกันถึงนี่นะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเนี่ยมันจะ
สังเกตเบื้องถ้วยใหญ่ๆนี่สี่ใบ
ปีแล้วเดี๋ยวมันไปคุกแล้ว
ผมว่านะศึกษาให้หมดแล้ว ต้องการทุกปีทุกปี
น้องเลยค่ะ ไปสิย่ายังมากินอยู่เฮือนข่อยก็จะเฮือนอำมาลาจากอีเดมากินอยู่ทุ่งนานี่ ห้ามได้ค่ะ
หอมหอมพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว แต่ตำมะฮุ่งสิไว้รอบหลังพี่น้องกินแกงหน่อไม้เสร็จปุ๊บก็สิตำสมต่อ ตำมะฮุ่งกินกับข้าวปุ้นนั่นเองซื้อข้าวปุ้นมาสองโล
นี่นะเป็นจะได้เสีย
หังกันมาตำเมืองพี่น้อง
เดี๋ยวมาหันมาได้เสีย
โอ้ยพุ่นฮ้อนๆ
เห็นลาย น้อง
มื้อนี้ก็อยู่กับทีมงาน
เมืองหนึ่ง
เจ๊แหล่แต่ลูกบ่มาดอกคู่แฝดบ่อยู่
ใช่จ้ะ
ไป เรียนหนังสือ
ของทีมงาน มีไปนะตะกี้คอยกันตะกี้ ก็ได้กินร้าน
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
อ่า
แกงหน่อไม้ยั่วยั่วมื้อนี้
เออบางทีเราจากคอนโด
ทีมคนโดนใหญ่เด้อ
เมื่อวานสิเซเว่นจักแล้ว
แล้วก็สิมาสาวบ้านอยู่
สิมาจะอยู่กับผัวไหมกับผัว
ต้นเดียวนี่แหละ เจ๊
มากินกินกิน
อาคามาคามา
ลงมือได้ไว้
อ๋อ
ข้าวของเฮาเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้อง
เอามาพวงนั่นแหละ
กินเบิดหมู่บ้านก็บ่เบิด
ถ้าว่าแกงน้ำมันมักไร
เอามาบ่วงนะ
กับลาบจีนเนี่ยเอามากกันจ้า
อืมพังอ่ะเด้อพี่น้อง ถ้าลาบซีนน่ะบ่ต้องเอามากะยาแกงหน่อไม้กินซุมื้อก็ได้
เคยกินทุกมื้อก็ได้แกงน้ำมันพี่น้อง
เออ พอเป็นอาหารหลักของบ้านเฮาเนาะก็กินกันแบบนี้แหละ เอิ้นพี่น้องกินน้ำแน่เจ้ปูน
จ้า พี่เขาใหญ่จ้า
เบิ่งทิปข้าวนาง หนึ่งเทื่อละห้าโลพุ่นแต่ละมื้อ
ที่มึงแค่
มามามาเขานะ
แม่ค่ะ
บรรยากาศลมๆพี่น้อง
แซ่บ มาแม่มาเขาพี่ เอามาที่เข่าคนน่ะ
ที่มึง
หน่วยใหญ่
เดี๋ยวโกงกันเลย
เห็นบ่
แจ้งไปที่ข่าวแล้วน่ะ
อันที่มานั่งอยู่นี่ก็มีทั้งญาติบ่มีทั้งบ่แม่นญาติ
มาได้พี่น้อง
แต่ว่ากินอยู่นำกันแซวๆอย่างซี่แหละพี่น้องแต่ละมื้อก็ดี
โอน จะไปทางไหนอยากมาเด้อ
พูน
เพื่อปาก
สาวจอยนั่งอยู่กับข้างแม่ย่า
แม่
เดี๋ยวสิวางแผนให้จอย วิธีขาไม่ยากบริยาก
<laughs> ขาตาขาแม่ย่าแล้วลูกชายว่าเจ้
จ้ะ
มาสร้างว่าได้สูตรเจ้
หาปีงแล้วมาตากแดดไว้นั่งกิน
<laughs>
ป่นปีงจ้ะ
มามาล่าบ้านนอกกินน่ะ
แกงปีงให้นั่งกิน
ปลารถเหรอ
มาปิ้งตับนะ ของยาบริจาคบอด
บรรยากาศอยู่เทียงนาพี่น้อง
เออของยาบริตาบอดเด้อ
มาดีนะคะ มาไหนไหม
ไปคนญาติมันรถ
แซ่บบอ
กินเบิดได้แกงไหม แซ่บบ่
แซ่บ
บอ
อ้าวบ่ไล่ขามันหนี มันบอกมันบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อแกงทำไม เอามาลาแกงแซ่บมันนี่
เอาไปเห็นบ่ปีกนะ
กินข้าวเด้อ
แก่นั่นใส่ แต่กินในมันแซ่บแซ่บ
ข้าวกินข้าว
บ้านนอกเฮากับจังซี่แหละพี่น้องกินซุ้มกันอยู่
อะไรอย่างนี้นะ
ทุกคนแกงกินได้มัน
กินยวนมันนะแซ่บ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
มันเป็นแค่นี้บ่
ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนที่ช่วยเชียร์ช่วยดันกันมาตลอด ไปแล้วพี่น้อง
จงคืนนะมาแล้ว
เจ้าเขาจะฟ้องบอก